สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้คือ Guide การทำของในเซิร์ฟเวอร์ Reboot หรือที่ชื่อใหม่เรียกว่า Heroic สำหรับมือใหม่ครับ เรามาเริ่มต้นที่เรื่องพื้นฐานที่สุดของเกมกันก่อนนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ในเกมเกมนี้จะมีสีขาวคือ status ดั้งเดิม สีเขียวคือโบนัส stat เป็น status แบบสุ่มได้มา สีเหลืองคือ status ที่ได้จากการยกดาว หรือที่ชื่อสากลเรียกว่า Star Forge Star Forge จะมีไอคอนอยู่ทางด้านล่างขวาของหน้าต่าง Inventory เมื่อกดขึ้นมาจะมีหน้าต่างแบบนี้แสดงอยู่ ซึ่งสามารถเลือกไอเทมใส่เข้าไปในช่องเพื่อกดอัปเกรดขั้นดาวของมันได้ จะตัดระบบ Spell Test ออกและอัปเกรดได้ทันทีเพียงแค่ใช้เมโส ต่อไปคือระบบ Potential Server Heroic สามารถหา Potential ได้จาก Scroll มันก็จะมีวิธีหาได้หลายวิธี หรือบางครั้งอุปกรณ์ที่ drop จาก monster ก็จะมีโอกาสที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นกลายเป็นอุปกรณ์ที่มี Potential ทันที Potential Scroll จะหาได้จากหลากหลายวิธีสำหรับผู้เล่นใหม่ เช่น บอสต่างๆในเกม หรือว่าจะเป็นการเข้าวาร์ปประเภทโปโล ฟิโต เฟมบูฟ เอสเฟเชีย ในระหว่างที่กำลังเก็บเลเวล ก็จะมีโอกาสสุ่มได้จากถุงรางวัล และร้านค้า Legion และร้านค้า Event Coin Shop และบางครั้งอุปกรณ์ Potential ที่เราได้มาด้วยวิธีการต่างๆ บางครั้งจะสุ่มได้ 2 หรือ 3 แถว ซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้สแตมป์ซึ่งก็จะมีวิธีหาที่คล้ายๆกัน หรือแทบไม่ต่างกัน และจะมีสิ่งที่เรียกว่า cube ซึ่ง cube แต่ละแบบก็จะใช้สุ่ม Potential และมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกัน และนี่ก็คือ cube ทั้งหมดที่เซิร์ฟเวอร์ Heroic มี โดย Mystical Cube จะสุ่มได้สูงสุดถึงระดับ Epic และมีโอกาสสุ่มเลื่อนขั้น และการหา status ที่ต่ำที่สุด Hard Cube จะสุ่มได้สูงสุดถึงระดับ Unique และมีโอกาสสุ่มเลื่อนขั้น และการหา status ที่สูงกว่า Mystical Cube Solid Cube จะสุ่มได้สูงสุดถึงระดับ Legendary และมีโอกาสสุ่มเลื่อนขั้น และการหา status ที่สูงกว่า Hard Cube Glowing Cube จะสุ่มได้สูงสุดถึงระดับ Legendary และมีโอกาสสุ่มเลื่อนขั้น และการหา status ที่สูงกว่า Solid Cube และสุดท้ายก็คือ Bright Cube ที่มีโอกาสสูงที่สุดทั้งสุ่มเลื่อนขั้น status และการหา status กว่าทุกอัน และสามารถเลือก status Before กับ After ได้ด้วย ผมแนะนำให้รอกิจกรรมที่ชื่อว่า Double Miracle Time มันจะเป็นกิจกรรมเพิ่มโอกาสสุ่ม Poten ครับ และด้วยกิจกรรมนี้จะช่วยให้ประหยัดเมโสในการเลื่อนขั้น Potential สู่ระดับ Legendary อย่างง่ายดายเลยครับ และจะมีการขาย cube แบบลดราคาใน Cash Shop ซึ่งก็จะมีไว้เพื่อสุ่ม Poten ให้ Triple Prime Line สำหรับผู้เล่น Endgame ครับผม การหา cube อย่าง Glowing Cube และ Bright Cube สามารถซื้อได้จากเมืองหลักภายในเกมที่ปุ่ม Quick Move และคลิกที่ตู้โชว์กล่องเซิร์ฟเวอร์ Heroic สามารถซื้อได้ด้วยเงินเมโสที่หาจากในเกมได้เลย โดยไม่ต้องเติม Cash Shop ถ้าเข้าใจพื้นฐานพวกนี้แล้ว ผมจะขอแนะนำแบบผู้เล่นที่ไม่มีของกิจกรรมติดตัว เพื่อเอาไปปรับใช้กับไอเทมกิจกรรมในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นไอเทมสวมใส่ทั่วๆไปจำพวกชุดเกราะ หมวก ถุงมือ ผ้าคลุม รองเท้า สามารถหาได้จากมอนสเตอร์ทั่วไป และจะมีเซตไอเทมตันที่เลเวล 140 สำหรับไอเทม drop ทั่วไปในระหว่างที่เก็บเลเวล ก็อย่าลืมหาไอเทมที่มี poten ระดับ Epic เพราะว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้มีระบบที่เรียกว่า Thought Hammer ซึ่งจะสามารถย้าย Potential ไม่เกินระดับ Unique ไปสู่ไอเทมชิ้นใหม่ โดยที่ไม่เสีย Poten แต่จะเสียการยกดาว 1 ขั้น และสามารถย้าย Potential ไอเทมห่างกันไม่เกิน 20 เลเวล จนถึงไอเทมเลเวล 110 ถึง 130 แต่หลังจาก 130 ขึ้นไป จะต้องใช้ไอเทมที่เลเวลไม่ห่างกันไม่เกิน 10 เลเวล และด้วยวิธีนี้สามารถปั้นตัวละครและใส่ Absolab ครบเซตได้อย่างง่ายๆ และใช้งบน้อยลงเยอะมากสำหรับการปั้นตัวละครหลักเริ่มต้น หรือตัวละครที่ต้องการจะปั้นมาเพื่อหาเงินเป็นหลัก แต่ถ้าไอเทมประเภทเครื่องประดับจะได้จากพวกบอสตั้งแต่ซาคุมเป็นต้นไป ซึ่งเกมนี้จะต้องค่อยๆไล่ระดับเซตบอสเบื้องต้นให้ครบทั้งเซตก่อน ก่อนที่จะไประดับต่อไป และใช้งบน้อยมากๆ แค่ 17 ดาว unique ก็สามารถไปถึงคอนเทนต์กลางเกมได้ ก่อนอื่นผมต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งก่อน เพราะการทำของต้นเกม ผมขอแนะนำว่าให้ทำไอเทม 10 ดาวก่อน เพราะการตีบวกตั้งแต่ 10 ดาวขึ้นไป จะใช้เงินจำนวนมาก และเราควรทำแบบนี้กับทุกตัวละครเพื่อเก็บเลเวล Legion ให้ถึง 8,000 ในระหว่างที่เก็บเลเวลและค่อยๆปั้นของตีบอสรายวัน ซาคุมจะมีประดับสำคัญก็คือ Aqua Letter Eye ซึ่งเป็นประดับตา และ Condensed Power Crystal ซึ่งเป็นประดับหน้า ให้เก็บติดตัวไว้สักอย่างละ 2 ชิ้น ต่อไปก็จะเป็นประดับของ Chaos Horntail ซึ่งจะมีสร้อย Chaos Horntail ซึ่งสร้อยนี้เอาไว้ใช้แก้ขัดให้เซตบอสครบก่อน แต่อย่าไปลงทุนตีบวกมันมาก เพราะว่าโบนัส stat ค่อนข้างแย่ และยกดาวได้แค่ 15 ดาว แต่ว่าตัวของแหวน Silver Blossom Ring อาจจะเก็บไว้สัก 2 วงติดตัว และมีต่างหูเดียไซดัสที่ไว้ใช้ตอนต้นเกมแก้ขัด ซึ่งจะตี 17 ดาวทำโพเทนไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้ต่างหูของ Hard Hila ที่ status พื้นฐานดีกว่านิดหน่อย แต่ซ่อมยากกว่า แต่ว่าใช้แก้ขัดได้ดีตอนช่วงต้นเกมเหมือนกัน ถัดไปก็คือ Normal Arcalium จะมีสร้อย Mechanator ซึ่งจะเป็นประดับต้นเกมเหมือนกันกับของก่อนหน้านี้ แต่จะหาโบนัส stat ได้ดีกว่า และถ้าดวงดีจะได้สร้อย Dominator ซึ่งจะเป็นสร้อยที่จะต้องเก็บไว้เยอะๆ เพื่ออัปเกรดเป็นขั้นถัดไป นั่นก็คือสร้อย Superior กอลัก ถัดมาคือ Pink Bean ก็จะมีเข็มขัด Golden Cover Belt ซึ่งผมแนะนำว่าให้เก็บไว้เยอะๆ ตั้งแต่ต้นเกมเลย พร้อมทั้งตีบวกของชิ้นนี้ไปก่อน เพราะจะมีเข็มขัดที่ใช้ Thought Hammer นั่นก็คือเข็มขัด Superior กอลัก หรือว่าจะใช้เข็มขัดเรียนฟอร์ดของกอลักเพื่อ Thought Hammer ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันแทบจะ drop ทุกวันที่เราสู้กอลักระดับสุดท้ายเลย และตัวของ Pink Bean ก็จะมีถ้วยที่เป็นเซตประดับบอสช่อง Pocket Item ซึ่งสามารถใช้ได้ยาวๆ จนถึงประดับของบอสชื่อวิว เป็นหนังสือเรียกว่า Peach Boss Set ถือเป็นไอเทม End Game ณ ปัจจุบันที่ยังไม่มีของที่ดีกว่า ส่วนตัวของ Magnus ก็จะมี Crystal Ventus เป็นประดับช่องเบสซึ่งใช้ได้ยาวๆ จนกว่าจะได้ประดับ End Game ของ Black Mage เรียกว่า Genesis Bed และเป็น Peach Boss Set End Game และมีไหล่ Royal Black Metal Shoulder ซึ่งสามารถ Thought Hammer ถึงยันไหล่ Absolab ได้เลย แล้วหน้าตาเครื่องประดับกับเซตทั้งหมดช่วงต้นเกม ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ชุดเซต Chaos Rudabeast 3 ชิ้น ก็คือหมวก เสื้อ กางเกง ส่วนอาวุธก็จะเป็น Absolab ถุงมือ ไหล่ ผ้าคลุม รองเท้า และถ้าจะให้ดีก็ควรจะเปลี่ยนพวกเครื่องประดับบางชิ้นให้ใส่เซต Superior กอลักครบทั้ง 4 ชิ้น แต่ตีบวกทิ้งไว้แค่ 17 ดาวก่อน ก็จะไปสู่คอนเทนต์ช่วงกลางเกม นั่นก็คือการทำเซต Arcane Shade แต่ก่อนจะไปเซต Arcane Shade ผมขอกลับมาแนะนำเรื่องแหวนที่เหลือก่อนนะครับ แหวนก็จะมีหลายวงมากๆ ที่แน่ๆก็คือตัวเราขั้นต่ำจะมี Silver Blossom Ring แน่ๆ 1 วง เพราะฉะนั้นอีก 3 วงที่เหลือก็อาจจะเป็นแหวนคณะ Treasure Ring ที่ได้จากบอส Princess No และถ้าเกิดมีเหรียญจากบอสกอรักจำนวนมาก ก็จะมีแหวน Superior กอรักใช้แน่ๆ 1 วง อีก 2 วงที่เหลืออาจจะเป็นแหวนจากกิจกรรม Event Coin Shop ซึ่งแต่ละช่วงของเกมก็จะมีร้านค้าที่ขายแหวน ซึ่งเราสามารถเก็บรวบรวมทุกชนิดมาใช้ได้หมดเลย เลือกอันไหนก็ได้ และยังมีแหวน Meister Ring ที่สามารถนำไปใช้แก้ขัด 17 ดาวก่อนได้ หรือว่าจะนำมันไปใช้ตีบวกเพื่อขึ้น 22 ดาวแหวน Superior กอลักได้ด้วย ทีนี้มันจะมีเรื่องอาวุธรองที่ดีไม่เหมือนกัน และแตกต่างกัน อันนี้ต้องไปดู Guide แยกตามอาชีพนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีให้ซื้ออาวุธรองที่ร้านขายอาวุธของเมืองเฮเนสซี่ ซึ่งให้ stat ดีกว่าอาวุธรองของ Princess Snow และบางอาชีพอาจจะถือโล่ดีกว่าถืออาวุธรองประจำตัว เพราะว่าจะได้ stat ยกดาว ซึ่งทำให้ได้ status ที่ดีกว่า ต่อไปคือเซต Arcane Shade ให้พยายามทำอาวุธหลักให้ได้ก่อนชิ้นแรก ซึ่งเราจะต้องพยายามเล่นเป็นปาร์ตี้ คอนเทนต์บอสตั้งแต่ Hard Lucid เป็นต้นไป ซึ่งตอนที่เรากำจัดบอสได้ จะมีไอเทมประเภทกล่องตกอยู่ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้จะไม่ได้อยู่ที่อัตรา drop ของเรา และมีโอกาสได้ทุกคนโดยที่ไม่แย่งกัน ไอเทมที่ไม่แย่งกันอีกชิ้นหนึ่งก็คือหิน Arcane Droplet ไว้ใช้แลกเซต Arcane Shade แต่ว่าหินนี้จะขึ้นอยู่กับอัตรา drop ของเรา ยิ่งมีเยอะก็จะยิ่งทำให้ได้เซตนี้ไวขึ้น เซต Arcane Shade ที่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือไม่มีหมวกกับเสื้อที่เหลือไหล่ถุงมือผ้าคลุมรองเท้า เป็นเซต Arcane Shade ทั้งหมด และใช้ได้ยาวๆ เพียงแค่ 17 ดาว จนถึงเซตที่สูงกว่า หรือปลดล็อกอาวุธ Genesis ที่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบัน และเป็นทางผ่านไปสู่อาวุธที่เหนือกว่าในอนาคต ที่เหลือก็จะเป็นเซตประดับ Pitch Boss ที่ได้ยากมากๆ ซึ่งเราจะต้องหาทั้งเครื่องประดับและชุดเกราะแบบซ้ำอันเดิม เพื่อที่จะเริ่มต้นวางแผนตีบวกไอเทมที่คุ้มค่าต่อการตีบวกให้ไปถึง 22 ดาว เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ Heroic จะมี Poten พิเศษที่เครื่องประดับ ซึ่งมันจะให้ Meso Obtain และไอเทม drop rate สำหรับแหวน ประดับหน้า ประดับตา ต่างหู และสร้อย ซึ่ง Meso Obtain สามารถมีเปอร์เซ็นต์จาก Poten ได้สูงสุด 100% ไอเทม drop rate สูงสุด 200%ผมแนะนำให้หา Poten นี้เมื่อมีประดับสำเร็จรูปเสร็จหมดแล้ว และให้เริ่มหาอัตรา drop พวกนี้ไว้ใช้ฟาร์มในอนาคต ถ้าหากจะเริ่มตีบวก 22 ดาวในครั้งแรกควรจะรอกิจกรรมที่ชื่อว่า Shining Star Force ซึ่งมันจะลดราคาตีบวก 30% และทำให้การตีบวก 50 15 โอกาสติด 100% ซึ่งจากสถิติที่ผมเคยตีบวกเกม MMORPG นับไม่ถ้วนสำหรับ Maple มักจะต้องใช้จำนวนเงิน Meso Stack ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สูงถึง 80 billion เป็นต้นไป และถ้าจะเอาชัวร์ก็ให้ได้อุปกรณ์ชิ้นเดิมซ้ำประมาณ 5 ชิ้นขึ้นไป ก็จะมีโอกาสและ dynamic ที่สูงมาก จนทำให้ได้ 22 ดาว ซึ่งประดับช่วงท้ายเกมอย่างพวก Pitch Boss Set จะมีโอกาสที่ได้ยากมากๆ ซึ่งผมแนะนำว่าตีบวกจากของที่หาง่ายก่อน แล้วค่อยไปไอเทมที่หายาก ไม่เช่นนั้นจะเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของ Arcane Symbol ถ้า Level Up ได้ก็ Level Up ไปเลย ก่อนจะถึงช่วง End Game แหวน Oz Ring ซึ่งจะได้จากบอสช่วงกลางเกมเป็นต้นไป ก็จะมีอยู่ 2 วงที่ใช้กันหลักๆก็คือ Continuous Ring กับ Ring of Restraint สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของโทเทมตัวที่ดีที่สุดและอยู่ได้ถาวร ก็จะเป็นตัวของโทเทม Afterland ที่เหลือก็จะเป็น Event Totem ที่อาจจะมาในอนาคตนะครับผม และนี่ก็เป็น Guide การทำของง่ายๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็สรุปเลยถ้าจะตีบวกก็รอกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง สะสมของเยอะๆ เมโซเยอะๆ แล้วก็ตีรวดเดียว ขั้นต่ำช่วงต้นเกม 10 ดาว กลางเกม 17 ดาว ท้ายเกม 22 ดาว โพเทน Legendary และที่เหลือก็มาจบที่ประดับบอสครับผม อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และขอบคุณสำหรับการกดสมัครสมาชิกหรือว่า Super Thanks ครับผม แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีครับ